สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Junk with Jeab ค่ะจะเป็นพนักงานบริษัททำงานประจำตั้งแต่จันทร์ถึงศุกร์เช้าถึงเย็นเอาเวลาว่างหลังเลิกงานกับวันหยุดมาเปิดร้านขายของออนไลน์ร้านหลักๆของเจี๊ยบก็จะอยู่บน eBay กับ Etsy แล้วเจี๊ยบก็มีร้านน้ำจิ้มอื่นๆบ้างกระจุกกระจิกค่ะ เพื่อนๆคะเหมือนเช่นเคยนะวันนี้เจี๊ยบมียอดขายเล็กๆน้อยๆมาเล่าให้ฟังค่ะ อันนี้เป็นวันที่ 23 ถึง 29 ตุลาคมที่เพิ่งจะผ่านไปสดๆร้อนๆนะคะพอดีว่าวันที่ทำคลิปอยู่เนี่ยมันยังไม่สิ้นเดือนทีเดียวก็เลยได้มาแค่ 7 วันคือ 23 ถึง 29 นะคะ 30 31 เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งนะคะก็หน้าตายอดขาย ประมาณนี้ค่ะ <laughs> เรียกว่าไงดีอะเรียกว่าไม่ดีอย่างที่ต้องการแต่ก็มันก็เคยมีช่วงที่แย่กว่านี้เพื่อนๆเนาะอันนี้ก็เลยว่าอะได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเจี๊ยบขายอะไรได้บ้างนะคะโดยที่สินค้าที่ยกมาวันนี้เนี่ยก็คือเฉพาะตัวที่ขายออกเร็วค่ะคือภายใน 60 วันนะคะเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง เริ่มจากวันแรกกันเลยนะคะเพื่อนๆ 23 ตุลาคมค่ะเจี๊ยบขายได้ 2 รายการอวดได้ 1 รายการนั่นก็คือ นี่ค่ะ เป็น ภาษาไทยเราเรียกว่าอะไรกันนะคะเพื่อนๆคือเจี๊ยบก็ทับศัพท์เขาเรียกว่าเป็น security blanket คือถ้าเปรียบเสมือนก็เหมือนกับ ผ้า น้องๆเด็กๆทารกกับน้องแบเบาะเนาะเขาก็จะมีของเล่นที่เราต้องจับบางคนก็เรียกว่าเป็นแบบผ้าห่มเน่าอะไรอย่างงี้ไหมคะที่แบบว่า <laughs> เนี่ยคือไซส์เขาไม่ได้ใหญ่ค่ะเพื่อนๆ12 นิ้วคูณ12 นิ้วเท่านั้นเองนะคะคอนเซปต์ก็คือแปลว่าเป็นผ้าผืนเล็กๆแบบ กับเด็กแบบ baby อะเนาะแบเบาะอะค่ะแล้วก็จะมีเนี่ยเป็นหัวตุ๊กตาเยอะแยะมากมายซึ่ง ของใช้ประมาณนี้เพื่อนๆเจี๊ยบขายได้อยู่เรื่อยๆอะค่ะ ไม่รู้ว่าเด็กๆที่บ้านเรามีกันไหมเนาะของพวกนี้แต่ว่าเด็กที่ฝั่งนี้ค่ะเขานิยมกันมากเลยอันเนี้ยเจ๊ยังคิดเลยนะว่าเดี๋ยวกลับไทยรอบหน้าไปลองเดินดูตาม ห้างที่บ้านเราดีกว่าว่าเขาจะมีพวกแบบแผนกแม่และเด็กใช่ไหมคะจะมีของประมาณนี้ขายหรือเปล่าเผื่อว่า ของที่ฝั่งบ้านเรามีอะไรที่แตกต่างไปจากฝั่งบ้านนี้ค่ะคือคอนเซ็ปต์หลักๆก็เป็นเนี่ยแหละเพื่อนๆ ก็จะเป็นหัวตุ๊กตาหมาแมวที่เคยเห็นนะช้าง หมีอย่างเงี้ยเป็นที่นิยมก็คือเป็นอย่างเงี้ยค่ะจะค่อนข้างเยอะแล้วก็ เนี่ยแหละเป็นผ้าผืนเล็กๆอ่ะไว้แบบให้เด็กๆจับเล่นอะไรเงี้ยเพื่อนๆเจี๊ยบขายได้เรื่อยๆจริงๆแต่ว่านะจะกลับไปดูที่ไทยซิว่าเขาบ้านเรามีคอนเซปต์อะไรที่แตกต่างไปหรือเปล่าเพื่อขายได้ค่ะเราไม่รู้หรอกเพื่อนๆเราต้องเปิดโอกาสนะคะ ตัวนี้ต้นทุนเจี๊ยบมา1เหรียญค่ะขายได้อยู่ที่18เหรียญกับ47เซนต์กำไรประมาณ17เหรียญกับ47เซนต์ค่ะ ตัวนี้ขายออกภายใน60วันพอดีเป๊ะเลยอีกวันเดียวก็จะอวดไม่ได้แล้วนะคะเพื่อนๆอีกนิดนึงถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเจอสินค้าประมาณอย่างนี้ที่บ้านเราอะเนาะ เจี๊ยบว่าถ้าต้นทุนไม่แพงไปก็น่าจะลองลงขายดู เพราะว่าตัวสินค้าค่อนข้างจะเบาค่ะ คือเขาก็เหมือนกับของเล่นนะมันจะมีความเบามากเพื่อนๆใส่ถุงใส่อะไรไปอย่างนี้คือแบบ น้ำหนักไม่น่าจะเป็นประเด็นมากมายในการส่งตัวนี้ข้ามมาทางจากไทยมาบ้านเรามาทางอเมริกานะคะ พูดถึงถ้าที่บ้านเรามีเนาะก็ลองดูค่ะเพื่อนๆให้เป็นไอเดียไว้นะคะ วันถัดไปค่ะวันที่ 24 ตุลาคมขายได้แค่ 1 รายการ แล้วก็อวดได้ค่ะนะคะ ขายได้อยู่บน Mercari ค่ะ Mercari เป็นหนึ่งในร้านน้ำจิ้มของเจี๊ยบที่เป็นน้ำจิ้มสมชื่อจริงๆ คือว่าออเดอร์จะมาแบบว่า เขาเรียกอะไรมาเป็นน้ำจิ้มมาเพื่อนๆ <laughs> มาวันหนึ่งหายไป 3 วัน 5 วัน 7 วัน มาอีกวันหนึ่งหายไปอีก 3 วัน 5 วัน 7 วัน หรือบางทีมา 2-3 วันติดกันแล้วหายไปอาทิตย์นึงเนี่ยคือ เกิดขึ้นได้ตลอดเวลากับ Mercari นะคะ เอามาให้ดูเพราะว่าสินค้าที่ขายบน eBay ของเจี๊ยบทุกตัว เจี๊ยบก็ copy มาลงที่ Mercari เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวสินค้ามันเหมือนกัน อยู่ที่ว่าลูกค้าจะมาเจอเราจากช่องทางไหนมากกว่านะคะเพื่อนๆ Mercari เนี่ยยังไปไม่ถึงประเทศไทย ยังไม่ go inter มากเนาะ จะอยู่แค่โซนเนี่ยค่ะ ญี่ปุ่นเป็นบริษัทแม่เขานะคะ แล้วก็ อังกฤษด้วยมั้งคะ แล้วก็เนี่ยแหละอเมริกานะคะ ไม่แน่ใจว่าตอนนี้ขยายเพิ่มหรือยัง แต่อันนี้คือล่าสุดที่เจี๊ยบเคยเช็คไว้นะคะเพื่อนๆ แต่อย่างที่บอกว่าสินค้ามันใกล้เคียงกัน ถ้าเพื่อนๆขาย eBay อยู่ก็ไม่มีปัญหาค่ะ ฟังได้นะคะ ตัวนี้เป็นเสื้อค่ะเพื่อนๆเนาะ คือ ไม่มียี่ห้อเพื่อนๆ เอาจริงยี่ห้อนี้เจี๊ยบเช็คแล้วไม่รู้จักว่าเขา คือเป็นยี่ห้อที่ไม่ได้ดังไม่เป็นที่รู้จัก แต่เจี๊ยบชอบสไตล์ดีไซน์เพื่อนๆดูมีความแบบว่า มันไม่เหมือนชาวบ้านเนาะ สไตล์แบบกว้างๆใส่แล้วแบบว่าดู เขาเรียกอะไรอะแตกต่างอะเพื่อนๆ แล้วดีไซน์ปริ้นเนี่ยจะให้ดูนะ เป็น นี่ค่ะ เสือสิงห์กระทิงแรดเนี่ยเนาะ <laughs> คือดีไซน์ค่อนข้างพิเศษแล้วลายก็จะว่ามันก็มีความน่าสนใจนะคะ คนที่ชอบ ประมาณนี้ก็น่าจะมีอยู่บ้างอะไรเงี้ยในเฉพาะกลุ่มของคนแนวๆนี้นะคะ แบบแนวๆหน่อยเพื่อนๆนะคะ ตัวนี้ต้นทุนเจี๊ยบมา 3 เหรียญ ขายได้อยู่ที่ราคา 19 เหรียญ กำไรประมาณ 16 เหรียญนะคะ ขายออกภายใน 37 วันเท่านั้นเอง ซึ่งส่วนตัวจะรู้สึกว่าค่อนข้างจะเร็วสำหรับเสื้อที่ไม่มียี่ห้อนะคะ ก็ เนี่ยแหละเพื่อนๆ บางทีนะ ยี่ห้อไม่ใช่คำตอบเสมอไป มันอยู่ที่ดีไซน์ อยู่ที่สไตล์ อยู่ที่แบบ อยู่ที่สี อยู่ที่แพทเทิร์นหลายๆอย่างนะคะ เพื่อนๆ ก็ลองดูว่าเราอาจจะเจออะไรที่ น่าสนใจแล้วก็ขายได้ก็ได้นะคะ เพื่อนๆ โอเค ถัดไปนะคะ วันที่ 25 ตุลาคมเจี๊ยบขายได้ 2 รายการค่ะ อวดได้ 1 นั่นก็คือสิ่งนี้ค่ะ ขายได้อยู่บน Etsy ค่ะเพื่อนๆ บอกก่อนว่าสินค้าทุกตัวของเจี๊ยบ 100% เลยที่ขายบน Etsy เนี่ยเป็นงานที่จับต้องได้นะคะ เจี๊ยบไม่ทำงานปริ้นงาน handmade อะไรพวกนี้จะไม่มีของเจี๊ยบ 100% เป็นงานเก่าแก่อายุไม่ต่ำกว่า 20 ปีที่จับต้องได้ เจี๊ยบซื้อมาและ ขายไปนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้เป็น เรียกว่าอะไรดีนะ คือมองเหมือนเป็นหนังสือใช่ไหมคะเพื่อนๆ แต่ว่าเขาเนี่ยเดี๋ยวให้ดูข้างในดีกว่า เป็น pattern น่ะ คือ เป็นคู่มือประกอบการตัดเย็บ ตุ๊กตุ่นตุ๊กตาในคอนเซปต์ที่เกี่ยวกับซานต้านะคะ เนี่ยข้างในก็จะเป็นอย่างเงี้ย ก็จะบอกวิธีการว่า ตัดนู่นตัดนี่ เย็บเอาไอ้นั่นกับไอ้นี่มาแปะกันอะไรพวกนี้ค่ะเพื่อนๆ คือมันก็จะมี instruction มีวิธีการในการทำพวกนี้ค่ะนะคะ เป็น4เล่มนะคะ ชุดเนี่ยมี4เล่ม ทุกอย่างคือคอนเซปต์เกี่ยวกับคริสต์มาสแล้วก็ ซานต้าหมดเลย ก็คือเข้ากับช่วงเทศกาลคริสต์มาสที่กำลังใกล้จะมาถึงในไม่ช้านี้นะคะ เพื่อนๆ เป็นงานเก่าแก่นะคะ เจี๊ยบจัดเซต4ชุดเข้าด้วยกันนะคะ ตัวนี้ ต้นทุนเจี๊ยบมา 1 เหรียญค่ะ ขายได้อยู่ที่ราคา 17 เหรียญกับ 85 เซนต์ กำไรประมาณ 16 เหรียญกับ 85 เซนต์ ใช้เวลาขายอยู่ 55 วันค่ะนะคะ ซึ่งจริงๆอ่ะเพื่อนๆ ตอนที่เจี๊ยบเจอเขาเนี่ยนะ เจี๊ยบก็คิดว่าต้องขายได้แหละ เพราะว่าคอนเซปต์เขาได้เพื่อนๆเห็นไหมคะ เป็นเกี่ยวกับซานต้า เกี่ยวกับคริสต์มาส เกี่ยวกับ snowman อะไรพวกนี้ คือเทศกาลพวกนี้มันขายได้อยู่แล้ว เพียงแต่ว่า จะขายได้คริสต์มาสปีนี้ ปีหน้า ปีนู้น หรือปีไหนก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะ แต่ว่าค่อนข้างมั่นใจว่าขายได้ อันนี้แต่ไม่ได้คาดว่าจะออกภายใน 55 วัน ซึ่งถือว่าค่อนข้างที่จะเร็วนะคะ เพื่อนๆก็โชคดีไป โอเคค่ะ วันที่ 25 เนาะ ขายได้ 2 อวดได้ 1 วันที่ 26 ค่ะ ขายได้ 2 อวดได้ 1 อีกแล้วนะคะ ไปดูกันที่ eBay ค่ะ เป็นเสื้อผู้หญิงนะคะ สไตล์ เรียกว่าอะไรเพื่อนๆ คือ ลายค่อนข้างจะเยอะเนาะ อันนี้เป็นลายที่แบบว่าวุ่นวายเยอะมากอะไรเงี้ยค่ะ แล้วสไตล์ก็แบบว่า keyword ที่เจี๊ยบใช้นะเพื่อนๆ สำคัญนะ keyword เนี่ยสำคัญมากเลยเพื่อนๆ คือเจี๊ยบก็ใช้คำว่าเนี่ย hippie boho คือมาจากโบฮีเมียนอะนะคะ ยิปซีพวกนี้คือ artsy ก็คือแบบว่า art art หน่อยอะไรเงี้ยเพื่อนๆ คือสไตล์ประมาณอย่างเงี้ยค่ะ คือเสื้อเขาไม่ได้เป็นเสื้อแบบใส่ สวยๆธรรมดาเขามีความพิเศษอะเนาะประมาณนี้เพื่อนๆ ตัวนี้ต้นทุนเจี๊ยบมา 3 เหรียญนะคะ ขายได้ 19 เหรียญค่ะ กำไรประมาณ 16 เหรียญ ซึ่งเอาจริงๆราคาไม่ได้แบบสูงเวอร์วังอะไร แต่ว่าเพื่อนๆ <sighs> ตุลาคมนี้เป็นเดือนแห่งความเงียบเหงาสำหรับร้านเจี๊ยบมากเลยค่ะ คือปกติทุกปลายปีเนี่ยนะ 3 เดือนสุดท้ายของปีตุลาพฤศจิกาธันวาช่วงก่อนคริสต์มาสเนี่ยจะเป็นช่วงแบบว่าโอ้โหขายดีเป็นเทน้ำเทท่าแพ็คกันไม่ทันเลยอะไรเงี้ยนะคะคือแบบ เป็นอย่างนั้นมาตลอดหลายปีที่ผ่านมาแต่ปีนี้เป็นตุลาที่ เศร้า มาก <laughs> เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะใครส่งคำสั่งซื้อส่ง offer ต่อราคามาที่แบบว่าไม่ได้ต่ำจนเวอร์วังแบบ ติดลบหรืออะไรเงี้ยเจี๊ยบรับ แทบจะทุกออเดอร์ค่ะเพื่อนๆช่วงนี้คือพูดตรงว่าไม่หยิ่งเลยนะคะไม่เล่นตัวไม่หยิ่งเลยขอให้ติดต่อมาเถอะค่ะรับหมดนะคะตัวนี้เนี่ยก็อย่างที่พูดไปเมื่อกี้ว่าราคาขายไม่ได้สูงมากกำไรไม่ได้เยอะมากแต่ว่าขายออกภายใน31วันนะคะซึ่งก็ ถือว่าค่อนข้างจะเร็วนะคะอันนี้ก็คือเนี่ยแหละ มันมีที่มาที่ไปค่ะเพื่อนๆบางช่วงถ้าเป็นช่วงที่เราแบบอู้ฟู่มากขายดีแบบถล่มทลายเพื่อนๆก็หยิ่งนิดนึงเนาะแต่ว่าอย่างช่วงนี้ ถอนหายใจอีกทีนึงเถอะค่ะ <laughs> ตุลาปีนี้ช่างเงียบเหงาวังเวงจริงๆเพื่อนๆนะคะ โอเคก็นี่แหละ26เนาะขายได้2รายการอวดได้1ดังนี้ต่อไปวันที่27ตุลาคมค่ะ มันมาอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ วันที่ออเดอร์เป็นศูนย์มันยังไม่จบค่ะถ้าเกิดว่ามีเพื่อนคนไหนฟังเจี๊ยบอยู่บ้างเนาะช่วง ทุกสัปดาห์เลยอะของเดือนตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยมันจะมีอยู่วันหนึ่งหรือบางสัปดาห์แย่มาก2วันที่ออเดอร์ไม่มีเลยเป็นศูนย์นะคะ อันนี้โค้งสุดท้ายของเดือนแล้วเจ๊ก็แอบลุ้นว่ามันจะมีไหมนะวันที่ขายไม่ได้เพื่อนๆคะมีค่ะ27ตุลาคมออเดอร์เป็น 0.00 ค่ะ มันยังไม่จบ อยากจะร้องไห้ <laughs> ขายของเนี่ยต้องใจแข็งๆนะเพื่อนๆห้ามสติแตกนะคะ โอเค28ตุลาคมกันบ้างขายได้1รายการค่ะ อวดไม่ได้เพราะว่าเขาอยู่กับเจี๊ยบมา1ปีกับเกือบ7เดือนนะคะค่อนข้างที่จะนานแต่ว่านั้นเนี่ยเป็นหนังสือคู่มือทำอาหารซึ่งค่อนข้างจะเก่าอยู่กันนานเป็นเรื่องปกติค่ะเพื่อนๆนะคะต้องเข้าใจธรรมชาติของสินค้าที่เราขายด้วยเพื่อนๆสินค้าบางอย่างพวกงานแฟชั่นอย่างเงี้ยหรือว่าอะไรที่มันกำลังเป็นเทรนด์กำลังเป็นที่นิยมเนี่ยมันควรที่จะต้องอยู่กับเราแค่แป๊บเดียวมันหวือหวาเนาะเข้าเร็วออกเร็วเดี๋ยวเข้ามาปุ๊บออกไปปั๊บอย่างเงี้ยค่ะอันนั้นเป็นเรื่องที่ควรจะต้องเป็นแบบนั้นตามเทรนด์แต่ถ้าเกิดว่าสินค้าบางอย่างที่ เป็นสินค้าเก่าแก่หายากอะซึ่งหลายๆตัวของเจี๊ยบเป็นแบบนั้นถ้าเขาจะอยู่กับเรานานเป็นเรื่องค่อนข้างปกติค่ะเพื่อนๆบางอย่างเราก็ต้องทำความเข้าใจก่อนเนาะที่จะ โวยวายอะเนาะอันนี้บอกตัวเอง นะคะเพื่อนๆ 28 ไม่มี เอ้ย มี 1 ออเดอร์แต่อวดไม่ได้นะคะ ก็วันที่ 29 ตุลาคมนะคะ ขายได้ 6 รายการค่ะเพื่อนๆ อวดได้ 5 รายการ นี่เห็นไหม ถึงบอกว่าขายของเนี่ยมันมีสติแตกได้ง่ายๆเลย เพราะว่ามันจะมีวันที่ขายไม่ค่อยได้ วันที่ขายไม่ได้เลย แล้วก็วันที่ขายค่อนข้างใช้ได้อะไรเงี้ยเพื่อนๆเนาะ ก็นี่แหละ 29 ตุลาคม ขายได้ พูดอีกทีหนึ่ง 6 รายการ อวดได้ ขายออกเร็ว 5 รายการนะคะ รายการที่ 1 ค่ะ อยู่บน eBay เป็นเสื้อคลุมค่ะ ใส่สวยๆเก๋ๆ ไม่เหมาะกับอากาศที่เย็นจัดๆนะคะ เพื่อนๆ คือตัวเนื้อผ้าไม่ได้แบบหนาหนักแบบสเวตเตอร์นะคะ ตัวนี้ ต้นทุนมา 3 เหรียญค่ะ ขายได้อยู่ที่ราคา 21 เหรียญ กำไรประมาณ 18 เหรียญ ตัวนี้ออกค่อนข้างจะเร็วใช้ได้เลย คือ 25 วันนะคะ เพื่อนๆ ก็ถือว่าโอเค ตัวถัดไปค่ะ ก็ยังคงอยู่บน eBay นะคะ เป็นกางเกงผ้าลูกฟูกยี่ห้อ Old Navy ซึ่งปกติ คือเจ๊จะมีบางยี่ห้อที่เจี๊ยบจะไม่เอามาลงที่ร้าน จนกว่าเขาจะมีจุดขายที่เจี๊ยบค่อนข้างมั่นใจว่าขายได้นะคะ เพื่อนๆ Old Navy เป็นหนึ่งในแบรนด์เหล่านั้นค่ะ แต่ว่าตัวนี้เจี๊ยบเอามาเพราะว่าหนึ่งเขาเป็นงานเก่าค่ะ งานวินเทจตั้งป้ายบอกไว้ว่าตั้งแต่ปี 2005 ค่ะนะคะ ก็ 20 ปีมาแล้ว แล้วก็สไตล์อะค่ะ เพื่อนๆดูขาเป็นแบบแนวขาเขาเรียกอะไรขาม้าขากว้างหน่อยเงี้ยค่ะ คือถ้าเป็นขา skinny ทั่วไปเจี๊ยบก็จะไม่เอามานะคะ แต่อันนี้คือเขามีความพิเศษอะเพื่อนๆนะคะ ก็ต้นทุนเจี๊ยบมา 4 เหรียญ ขายได้อยู่ที่ 28 เหรียญกับ 82 เซนต์ กำไรประมาณ 24 เหรียญกับ 82 เซนต์นะคะ ตัวนี้ใช้เวลาขายอยู่ 47 วันค่ะ เพื่อนๆนะคะ ก็ย้ำอีกทีนะ ยี่ห้อไม่ใช่คำตอบเสมอไป ต้องดูหลายๆอย่างประกอบกันค่ะ เรื่องของดีไซน์ สไตล์ นั่นแหละ print pattern ต่างๆนานา คือทุกอย่างสิ่งต้องบวกๆกันนะคะ เพื่อนๆนะคะ ตัวถัดไปที่อวดได้นะคะ เพื่อนๆเราไปที่ Etsy กันบ้างค่ะ เป็นหนังสือเด็กค่ะ เป็นงานเก่า เขามาเป็น box set คือมาเป็นเซตเลยเพื่อนๆนี่จะให้ดูนะ เป็นกล่องมาเลยค่ะ มีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 เล่มเนาะ แล้วเพื่อนๆคะดู คือบางเล่มเนี่ยสภาพ <laughs> คือเยินมากแล้วเพื่อนๆดูอันเนี้ย ดูเล่มเนี้ยค่ะ เป็นหนังสือเกี่ยวกับครอบครัวเด็กอะเนาะ พ่อแม่ลูกพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเป็นหนังสือที่เหมาะกับเด็กๆนะคะ เป็นรูปอ่านง่ายๆ ไม่มีอะไรซับซ้อน แต่ประเด็นของเจี๊ยบคือจะบอกว่าเป็นหนังสือที่สภาพค่อนข้างจะเยินนะคะ ก็ถ่ายรูปไปให้เขาเห็นค่ะ ว่าหนังสือเราเนี่ยเยินนะ ซื้อไปก็ต้องทำใจนะ นี่เพื่อนๆคะ ตรงนี้เห็นไหม คือเขาโดนน้ำอะค่ะ วันที่จะไปซื้อเนี่ย มันเป็นตลาดเหมือนคล้ายๆเปิดท้ายบ้านเราอะค่ะ แล้ววันนั้นฝนตกเฉอะแฉะมาก ไปเจอหนังสือชุดนี้ โอ้โห เขาเปียกน้ำมา เจ๊ก็ เอามาต้องแบบว่ามาตากแห้งมาดูแลอยู่หลายวันนะคะ นี่เพื่อนๆ ออกจะขึ้นราหน่อยๆด้วยเนาะ จับเสร็จต้องรีบล้างมือค่ะเพื่อนๆ นี่นะ สภาพประมาณนี้คือ อะไรที่เป็นจุดบกพร่องข้อตำหนิของสินค้าของเราเพื่อนๆคะ ชี้ระบุให้เห็นชัดเจนนะ เพื่อที่ลูกค้าจะได้ไม่ต้องมีความ ตื่นตระหนกตกใจมาโวยวายทีหลังว่าทำไมของที่ยูส่งมาอย่างงู้นอย่างนี้นะคะ เพราะว่าเราได้ทำการบ่งชี้ไปให้เห็นแล้วทั้งในรูปภาพแล้วก็ทั้งใน description นะคะ เพื่อนๆ อันนี้แนะนำค่ะ เนาะ ก็ตัวนี้ค่ะต้นทุนเจี๊ยบมาเท่าไหร่นะคะ ต้องดูโพยค่ะ 2 เหรียญขายได้อยู่ที่ราคา เท่าไหร่อ่ะ 17 เหรียญ 67 เซนต์ค่ะ กำไรประมาณ 15 เหรียญกับ 67 เซนต์ ตัวนี้ใช้เวลาขายอยู่เพียงแค่ 34 วันเท่านั้นเองค่ะ ซึ่งถือว่าส่วนตัวเร็วมาก เพราะว่า เพื่อนๆดูสภาพหนังสือเนาะ <laughs> สภาพมีความค่อนข้างจะเยินค่ะ แล้วก็ต้องเป็นพ่อแม่ผู้ปกครองที่อยากได้หนังสือประมาณนี้ไป อาจจะเพื่อตัวเองเคยมีตอนเด็กๆ หรือว่าไปให้ลูกๆได้อ่านเหมือนที่ตัวเองเคยอ่านหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ คือมันก็คิดได้หลายอย่างนะคะ แต่คือออกเร็วมากนะคะเพื่อนๆ แล้วก็สภาพอย่างที่บอกว่าไกลกว่าคำว่า 100% ไปเยอะเลยนะคะ ถัดไปค่ะยังคงอยู่บน Etsy นะคะ แล้วก็ยังคงเป็น หนังสือค่ะ นี่ คอนเซปต์เนี่ยนะ เป็นเกี่ยวกับ คล้ายๆบ้านผีสิงเวอร์ชั่นเด็กๆอะค่ะ คือ Spooky House ก็คือแบบว่ามันน่ากลัวหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะมี อ่านง่ายๆ เป็นรูปเป็นอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆเนี่ย งานเก่าตั้งแต่ปี 1990 นะคะ เป็นรูปภาพบรรยายไม่ต้องอ่านเยอะ ประมาณว่าอ่านให้เด็กนอนเข้านอนอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆ แต่คือคอนเซปต์อะ ก็ยังได้ฮาโลวีนอยู่นะเพื่อนๆ คอนเซปต์เป็นแบบว่า คล้ายๆอย่างที่บอกว่าบ้านผีสิงเวอร์ชั่นเด็กอะค่ะ คือไม่ได้น่ากลัวหลอนมากมาย แต่ก็คือมีความตื่นเต้นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆนะคะ ตัวนี้นะคะ ต้นทุนเจี๊ยบมา 25 เซนต์ค่ะ ขายได้อยู่ที่ 13 เหรียญกับ 30 เซนต์ กำไรประมาณ 13 เหรียญกับ 5 เซนต์ค่ะ ออกภายใน 26 วันเท่านั้นเองค่ะ ซึ่งถือว่าค่อนข้างที่จะเร็ว แต่ว่าเจี๊ยบก็คาดเดาอะเนาะว่ามันต้องเกี่ยวข้องกับเทศกาลฮาโลวีนแน่เลยอะไรเงี้ย พ่อแม่เอาไปอ่านให้เด็กฟังหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อนๆนะคะ โอเค ตัวสุดท้ายนะคะ ของวันที่ 29 ที่อยู่ในกลุ่มสินค้าออกเร็วค่ะ เราไปที่ Poshmark กันบ้าง ถ้าเพื่อนๆไม่เคยฟังเจี๊ยบมาก่อน Poshmark เป็นหนึ่งในร้านน้ำจิ้มของเจี๊ยบค่ะ แต่เป็นน้ำจิ้มที่ค่อนข้างถ้วยใหญ่นิดนึง เพราะว่าขายค่อนข้างจะดีค่ะนะคะ สินค้าทุกตัวของเจี๊ยบบน eBay ก็จะโยกมาที่Poshmark เหมือนกัน เพียงแต่ว่าข้อแตกต่างข้อใหญ่ก็คือ Poshmark ยังไม่ go inter ค่ะ ยังอยู่โซนเนี่ยแหละ อเมริกา แคนาดาแถวนี้ยังไปไม่ไกลมากมาย แต่ว่าตัวสินค้ามันเหมือนกันค่ะ กับ eBay เนาะ เพื่อนๆฟังไว้เป็น reference ได้ค่ะ ตัวนี้เป็นเสื้อสเวตเตอร์ค่ะเพื่อนๆ คือดีไซน์เนี่ยเจ๊ว่าเขา อันนี้ชอบเองเป็นการส่วนตัวเพื่อนๆ คือมันแบบดูวุ่นวายดีเนาะเนี่ย ประมาณอย่างเงี้ย นี่ข้างหน้า ข้างหลัง เป็นแบบนี้ คือเจ๊ว่าเขาดู <laughs> แบบน่าสนใจดีอะค่ะ ดีไซน์แบบ กวนๆดีอะเพื่อนๆเนาะ ข้างหน้าข้างหลังไม่เหมือนกัน สีอะไรต่างๆพวกนี้ค่ะ อันนี้เป็นความชอบส่วนตัวนะคะ แต่ว่าก็คือหาข้อมูลนิดหน่อยแหละ ก็พอจะรู้ว่าแบรนด์นี้มันก็ไม่ได้ถึงกับแย่อะไรมากมายนะคะ ตัวนี้ต้นทุนเจี๊ยบมา 3 เหรียญค่ะ ขายได้อยู่ที่ราคา 25 เหรียญ กำไรประมาณ 20 เหรียญกับ 50 เซนต์ ใช้เวลาขายอยู่ 35 วันค่ะ เดือนกับนิดนึงเท่านั้นเอง ซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเร็วนะคะ เพื่อนๆ ก็จะเห็นว่า ช่วงนี้ค่ะ ตุลาพฤศจิกาธันวาเป็นต้นไปเนี่ย เสื้อผ้าที่มีความ หนาหนักหน่อย สเวตเตอร์ แจ็คเก็ต พวกนี้จะเริ่มขายได้มากขึ้นนะคะ เพราะว่าหลายๆพื้นที่ทางฝั่งนี้เริ่มจะเย็นแล้วนะคะ บางที่ก็หนาวแล้ว บางที่ก็มีหิมะตกแล้วด้วยซ้ำนะคะ นี่เจี๊ยบก็ใส่แจ็คเก็ตแล้วค่ะ เพื่อนๆคะที่พูดไปเนาะ ยอดขาย 7 วัน 23-29 ตุลาคม ไม่ดีที่สุดอย่างที่ใจต้องการ แต่ก็ไม่แย่ที่สุดค่ะ ช่วงนี้ใครที่ขายดีอยู่แล้วเนี่ย เจี๊ยบเอาใจช่วยค่ะ ดีใจด้วยมากๆเลย แต่ถ้าเกิดใครเป็นเหมือนเจี๊ยบที่ <sighs> แอบวังเวงโหวงเวงลุ่มๆดอนๆเนี่ย ไม่เป็นไรค่ะ ทุกธุรกิจมีขึ้นมีลงเป็นเรื่องปกติ ถ้าเราไม่ยอมแพ้ไม่ท้อถอยเนี่ย เราจะต้องผ่านพ้นมันไปได้ค่ะ เอาใจช่วยทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ